ออกอีกชุดแล้วครับ ชุด 115 ใส่ 4BD1 นะครับ ตัวนี้ hx35 นะ ตัวนี้เป็นตัวขายดีที่กำลังมาแรงเลยครับ ตัวนี้ hx35 ของใหม่รับประกัน 2 เดือนหลังติดตั้งนะครับ พรุ่งนี้จัดส่งอีกแล้ว 1 ชุด ใส่ 115 4BD1 นะครับ เขาควายเกตแยก ชุดใส่น้ำมันนะครับ ไหลเข้าไหลออก 3 ทางมีให้นะครับ มีท่อปูให้ด้วยนะครับ มีหน้าแปลนประเกนทอยเสียให้นะครับ หน้าแปลนประเกนที่ใช้กับเกตแยกมีให้ครบนะครับ แล้วก็อินเตอร์ขนาด 2 นิ้วครึ่งนะ หนา 2 นิ้วครึ่ง ใหญ่ 22 นิ้วนะครับ ใส่กับ 6 ล้อได้ จบชุดนี้สวยๆครับ ไม่แพงไม่ถึง 20,000 บาท ทักมาได้เลย ไม่ถึง 20,000 จริงๆ ผมบอกว่าไม่ถึง 20,000 ก็คือไม่ถึง โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกัน